เข้าไปเข้าวัด โอ้ ออกแล้ว ออกเมื่อคืนนี่ ออกมื้อเช้านี่ สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าว มากินข้าวนำแม่แตนเด้อนี่ ซุปบักเขือ แซ่บๆ ซุปบักเขือใส่บักพริกดิบแล้วมันมีสีสัน อันนี้อูปลาขาวน้อย มีแต่โตไข่ๆ เด้ แซ่บพร้อม ข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่เค็มมื้อนี้ เพราะว่าลูกข้อยกินนำ ซุมื้อเขาบ่กินนำข้อย ซุปบักเขือ บ่ป่นปลาทูใส่เด้ ป่นปลาดุกใหญ่ใส่ นี่ห่อข้าวก่ำ ข้าวก่ำ อันเพื่อนส่งมาให้มื้อวาน มาหนึ่งเลย บ่ได้ป่นข้าวขาวพอเม็ดเด้นี่ อ่อนอยู่ อ่อนๆ นี่ล่ะข้อยเลี้ยงหลานข้อยก็สิพามัน มันมาอยู่นำข้อยก็สิจกจ้ำ กินจ้ำ นี่แซ่บ น้องเพชรน้องพลอยก็มาอยู่นำย่า ย่าก็สิเลี้ยงแบบนี้แหละ แต่ว่าก็อยู่พุ้นก็ดีล่ะ แม่ใหญ่เขาดูแลดีแล้วก็เว้าดี ก็มาอยู่นำย่านี่เว้ย ปากกึก เว้าบ่เป็น ร้องบ่เป็น ฟ้อนบ่เป็นพร้อม หลานข้อยคันอยู่นำข้อยเด้อนี่ แต่ว่าคันข้อยอยู่ผู้เดียวข้อยก็ดิ้นดึกๆ ดักๆ แหน่อยู่ <laughs> ข้อยอยากอายเจ้าของ <laughs> กี้ว่าเป็นหมอลำก็เป็นหยัง มันก็บ่คือสมัยยุคซุมื้อนี้เนาะ หมอลำแต่กี้มันก็เสื่อมไปแล้ว ซุมื้อน่ะ แต่ว่าดีดโดดีดดง แข็งแรงก็ดีดได้อยู่ แต่ว่านี่บ่แข็งบ่แรงดีดไปก็สิล้มควนไป ปลาขาวน้อย อันปลาขาว ปลาขาวนาเฮานั่นแหมพี่น้อง ปลาขาวมนนั่นแหม มีแต่โตไข่ๆ หลานเขยเอามาให้ หลานเขยอยู่หน้าวัด น้ำมันขึ้นเขาเจ้าไปไต่ตรงได้ เขาเลยมาเอิ้นไปเรียกเอา ก็เลยไปเรียกเอาปลาซิวจักหน่อยเนี่ย กับปลาขาว บ่มีแต่ผักกะแยงใส่แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย คันใส่ผักกะแยงสิแซ่บกว่านี้ มันสิหอม นี่ข้อยได้ใส่แต่ผักอีตู่ เวลากินปลาน้อยจะกินดูกมันนำ มันยังก็มีแคลเซียมหลายบัด ข้อยเชื่อไผบัด ก้างหลายปานนั้นเนาะ ย่านก้างคาคอเขาบ่ สิบีออก สิบีก้างออก ซี้นมันก็สิไปนำก้างหมด บัดนี้มันตัวน้อย นี่มันจะหยำมาได้เลย มาเด้อพี่น้อง ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้ ฝั่งลาวฝั่งไทย มากินข้าวกับซุปบักเขือ นำแม่แตน ผักบ่มีจักเส้น ดอกกระเจียวก็บ่เกิด เกิดสองดอกพี่นี่ ปีกายเกิดหลาย ปีนี้บ่เกิด เกิดสอง ในปีวิทย์มาหั้นสองดอก พอว่าเท่านี้ล่ะ ต้นดอกกระเจียวหวานพะนะ ข้อยเชื่อบ่เชื่อ แต่ข้อยบ่ทันกินเบิ่งอยู่ ปีกายข้อยซุปเทื่อนึงอยู่ดอกหวา ข้าวก่ำ แม่นหมู่อยู่ยโสฝากมา วานนี้ ก็เลยมา ก็เลยนึ่ง มันอ่อนดีๆ ตัวละบ่ได้ใส่ข้าวขาวเลย มื้อวานข้อยมา ข้อยว่าคันใส่ข้าวขาวเนี่ยมันเป็นดำเป็นด่างนะ ว่าจะเฮ็ดข้าวเหนียวมูนอยู่พุ้น พวกหากะทิเขาเพิ่นไปแกงนั่น เขาเพิ่นไปเอาเฮ็ดอันพะแนงให้หมูแล้ว เลยบ่ได้เฮ็ดจ้อย มันจืดบ่ อ๋อ พี่น้อง ต้มหน่อไม้ กินกับซุปบักเขือ จืดบ่น้อ มาเคี่ยวเรื่องเดแต่นั่น แต่ว่าหน่อไม้อยู่สวนเจ้าของเด้อ หน่อไม้อยู่สวนเจ้าของบ่มีหน่อน้อย อันนี้หน่อไม้มาแต่อิหยังก็ แกดำ แม่เพ็ญฝากมาให้แต่มื้อผมก็ต้มไว้ มาแต่แกดำจ้ะ แต่อันอิหยังวะ อิหยัง บ้านอิหยังดอก ข้อยจื่อบ่ได้ แซ่บๆๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้อยอิ่มแล้วเด้อบัดนี้ <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แม่แตนให้แน่ แม่แตนใจเกินร้อย ฝากให้แน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ